เก็บเห็ดซุปปิโลอีกแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้พ้อเห็ดป่าดอกใหญ่ เก็บง่ายง่าย เก็บม่วนหลายจ้า สิเอาไปขายมันทันตลาดเด้อจ้าพี่น้อง ตลาดปิด 5 โมง 4 โมงครึ่งแล้วนี่ เอาเก็บก่อนจ้า เก็บนำกันพี่น้อง เก็บนำกัน ดอกใหญ่หลายพุ้นน่ะพี่น้อง มันถืกฝนเด้อจ้ะ เห็ดถืกฝน แต่ดอกสวยมากเลยจ้า เบิ่งเอาพี่น้องจ้า เบิ่งเอาเลย หยุมเอาแบบนี้เลยพี่น้อง มันขึ้นเป็นกอเลย เอา เก็บโยนไว้โยนไป ดอกใดบ่งามเฮาก็บ่เอาเด้อจ้า ถิ่ม เพราะว่า ถึงเอาไปขายตลาดเฮาก็ต้องคัดเด้อจ้า หลายคักพี่น้องจ้า หลายคักหลายแน่ หลายจนบ่รู้สิว่าจั่งใด สวยงาม ถ้ามันบ่ถืกฝนมันก็สิขาวจั๊วะเลยจ้ะ อันนี้มันถืกฝน แล้วก็อากาศเย็นนำค่ะพี่น้อง เขาก็เลยสิออกฉ่ำๆ ครึ่งชั่วโมงนะพี่น้อง ต้องเอาเห็ดไปส่งตลาด ดอกสวยงามมากเลยจ้ะพุ้นน่ะ มอดมันแบบ มอดมันซุ่มมันก็สิดอกใหญ่เด้อพี่น้อง เห็ดนะ ป่าซุ่มอะ โอ้ สิพาซุมเจ้าเก็บ โอ้ย แม่นหมดเลยพี่น้องจ๋า เอาพาย่างเบิ่งเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่แนวเดียวจ้ะ ดอกบานเต็มเลยจ้ะ พุ้นอีกแม่นหมดนั่นพี่น้องจ๋า โอ้ my god เก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิบ่ทันตลาดจ้า พุ้นน่ะเห็ดอ่ะ โอ้ย หลายคัก หลายคัก เก็บแล้วจ้า เก็บแล้วจ้า หยุมเอาเลยพี่น้อง ฟ้าว ออกจากบ้านมาบ่าย 2 ครึ่ง เก็บชั่วโมงกว่า ได้สามถังแล้วมื้อนี้ ได้สามหรือสี่บ่รู้พี่น้อง ใส่ถังใส่ถุงนับบ่ถ้วนแล้ว โอ้ย ดอกใหญ่เก็บเต็มไม้เต็มมือดีคักจ้ะ เอาละจ้ะ ไปตัดขาเห็ดจักบาทก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปพาไปเก็บซุมนั่น พุ้นน่ะ โยนถิ่มกองอากลากอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ